PKCD จับมือมูลนิธิพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน เปิดเส้นทาง Smart Bus EV บริการฟรีไร้มลพิษ วันที่ 18 เมษายน 2567 ณ โรงแรมเพลิร์ลภูเก็ต บริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองจำกัด และมูลนิธิพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน โดยมีนายนิพนธ์ เอกวานิช ประธานที่ปรึกษากรรมการบริหาร บริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองจำกัด และนายภูมิกิตติ์ รักแต่งาม ประธานมูลนิธิพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน พร้อมด้วยนายพัฒนันท์ พิสุทธิ์วิมล นายกฤษฎา ตันสกุล กรรมการบริหาร บริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองจำกัด นายธนวัฒน์ อ่องเจริญ เหรัญญิกมูลนิธิพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน จับมือร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green City โดยมีนายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานกล่าวเปิดพิธีลงนามความร่วมมือ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยและการท่องเที่ยว โดยนำรถ Smart Bus EV จำนวน 22 ที่นั่ง จำนวน 3 คัน มาบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัด และลดมลพิษทางอากาศ เริ่มดีเดย์ประมาณช่วงระหว่างวันที่ 5 พฤษภาคม อย่างเร็วที่สุด ในโอกาสนี้ นายอานุภาพ เวชวานิชสนอง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายสาโรจน์ อังคณาพิราช นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายเลิศชาย หวังตระกูลดี ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต นายธเนศ ตันติพิริยกิจ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต พลตำรวจเอกธีรวัฒน์ เลี่ยมสุวรรณ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต นายมนทวี หงส์หยก ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดภูเก็ต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมและร่วมแสดงความยินดี ซึ่งมูลนิธิพัฒนาการท่องเที่ยวยั่งยืน ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินงานโครงการต่างๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงเห็นควรร่วมกัน และได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการขับเคลื่อนพัฒนาเมืองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green City เพื่อทำให้การพัฒนาเกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม คล่องตัว มีประสิทธิภาพและยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมนิพนธ์เอกวานิชนะครับเป็นประธานที่ปรึกษาบริษัทภูเก็ตพัฒนาเมืองครับ ก็วันนี้เราอยู่บนรถ smart bus นะครับ ที่เห็นเนี่ยผมยืนอยู่นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็น EV bus smart bus นะครับ เรา กำลังทำสิ่งที่กำลังทำก็คือร่วมกับมูลนิธิท่องเที่ยวยั่งยืนนะครับ ร่วมกันให้บริการ รถ EV Smart Bus ในเขตรอบเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ ให้บริการฟรี shuttle bus นะครับ เน้นนะครับว่ารถฟรีให้บริการทั้งนักท่องเที่ยว แล้วก็คน local คนในพื้นที่สามารถใช้ได้นะครับ เส้นทางที่เราวิ่งเนี่ยก็คือเส้นทางรอบเมืองเก่านะครับก็จุดจอดเราอยู่ที่ว่างตรงข้ามวานิชพลาซ่านะครับก็ตรงนั้นถ้าปรับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตามเป้าหมายน่าจะจอดได้ร้อยกว่าคันนะครับ ก็รถเราจะเริ่มจากจุดนั้นนะครับวิ่งออกมาก็คือ <coughs> จะผ่านหน้ารามไลท์ พอมาเจอถนนเทพกษัตรีนะครับจะเลี้ยวซ้ายนะครับก็ผ่านสี่แยกถนนถลางไปจนถึงแยกชาร์เตอร์นะครับ ก็เลี้ยวซ้าย ตรงไปถึงสี่แยกโรงแรมเพร์ลให้โรงหนังเพร์ลนะฮะตรงเข้าไป ที่บขส.เก่านะครับไปวนที่บขส.เก่าแล้วกลับออกมาแล้วก็วิ่งผ่านหน้าโรงแรมรอยัลซิตี้กลับมาสี่แยกเพร์ลนะครับถึงสี่แยกเลี้ยวซ้าย ผ่านหน้าโรงแรมเพร์ลแล้วก็ผ่านหน้าโรงแรมคอร์ทยาร์ด ผ่านหน้าร้านข้าวมันไก่โกต้านะครับไปถึงสี่แยกเลยข้าวมันไก่โกต้าก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับก็จะไปผ่านธนาคารกสิกรไทยนะครับสาขาที่หลบนะครับถึงแยก ตลาดเอ็กซ์โปนะครับสี่แยกเอ็กซ์โปเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาก็จะผ่านหน้าโรงแรม โภคีธารานะครับผ่านตลาดเกษตรถึงแยกตลาดเกษตรเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาตรงไปสี่แยกบางเหนียวตรงนั้นก็จะผ่าน ห้างบางเหนียวทางด้านหลังแล้วก็ร้านคุณพีทยอดผักนะครับถึงสี่แยกบางเหนียวเลี้ยวขวาเข้าถนนภูเก็ตนะครับตรงเข้ามาผ่านหน้าร้าน หลายๆร้านตรงนั้นที่เปิดใหม่ก็ดีร้านเก่าก็ดีนะครับ เข้าวงเวียนเรืองจิตนะครับแล้วก็ตรงไปถนนภูเก็ตเหมือนกัน ตรงไปเรื่อยๆจนถึงสะพานพระรามเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัชดานะครับก็จะผ่านหน้าโรงแรมถาวรนะครับ ไปเรื่อยๆผ่านหน้าร้านฮ่องกงภัตตาคาร ลงถึงวงเวียน น้ำพุ เลี้ยวขวาเข้าถนนเยาวราชนะครับ ตรงผ่านสามแยกถนนพังงา ไปถึงสี่แยกถนนถลางกระบี่เลี้ยวซ้ายเข้าถนนกระบี่นะครับผ่านหน้าพิพิธภัณฑ์ไทยหัวนะครับไปจนถึงสามแยกสตูลนะครับตรงนั้น เป็นร้านอาหารบูเลฟเฟ่นเลี้ยวขวานะครับ ตรงมาเรื่อยๆจนถึง ร้านขนมจีนป้าไหมนะครับสามแยกขนมจีนป้าไหมเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งกลับเข้าถนนดีบุกนะครับ ก็จะผ่านหมี่แป๊ะเถวผ่าน เย็นตาโฟสามพี่น้องนะครับ ตรงมาก็ผ่านสี่แยกถนนเยาวราชดีบุก ผ่านหน้าวัดพุทธมงคลนิมิตรผ่านซอยลำมณีนะฮะ ซึ่งไปทะลุถนนถลางได้นะครับแล้วก็มาถึงสี่แยกหลวงโพตรงไปผ่านรามไลท์นะครับแล้วก็ตรงไปผ่านสี่แยกเส้งโหกลับเข้าจุดจอดเดิมนะครับเส้นทางตรงนี้เนี่ย จากการทดลองใช้รถวิ่งจริงใช้เวลาประมาณสัก 40 นาทีนะครับ เราจะจัดรถ EV Smart Bus ให้บริการ 3 คันนะครับจะพยายามทำรอบให้ได้ 15 นาทีต่อคันที่ออกมาต่อเที่ยวนะครับเพื่อให้การบริการกับ พี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย เหตุผลก็คือเราต้องการลด การจราจรที่คับคั่งในจังหวัดภูเก็ตในเขตเมืองเก่าเนี่ยทุกท่านก็จะเจอปัญหาเดียวกันรถติดมาก ขับออกมาแล้วก็เจอรถเยอะแยะไปหมด รถมาจอดส่งบริการนักท่องเที่ยวก็มาจอดกันตรงหน้าวัดพุทธแล้วก็มันก็ก่อให้เกิดปัญหารถติดนี้ถ้าเรามีรถฟรีEV bus อย่างนี้ให้บริการเนี่ย คุณก็รถไปจอดในที่จุดจอดแล้วก็ขึ้นรถเรา แล้วก็ได้ไปดูสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ได้ไปเที่ยวเมืองในส่วนอื่นๆนอกเหนือจาก ถนนถลางแล้วก็ถนนพังงาด้วยนะครับ ได้ไปถึงตลาดเกษตรนะมันจะมี ศาลเจ้ามีอะไรมีที่ที่น่าสนใจในเขตเมืองเก่าให้ไปดูอีกเยอะนะครับอันนี้ก็คือเป็นการกระจาย การท่องเที่ยวในตัวเมืองให้มันโตขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ลดปัญหารถติดไปด้วยในตัวแล้วรถคันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สันดาปเป็นรถ EV bus เพราะนั้นมันจะเป็นการ ส่งเสริม การท่องเที่ยวแบบรักโลกขึ้นมาด้วยนะครับ ถามว่า ทำแล้วใครได้ได้ทุกคนครับ จังหวัดภูเก็ตได้ ผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองเก่าได้นักท่องเที่ยวก็ได้ด้วยนะครับยังไงก็ฝาก พวกเราคนภูเก็ตนะครับ เส้นทางนี้จะเริ่มเปิดให้บริการที่คาดเอาไว้น่าจะเป็น 9 พฤษภานะครับเดือนหน้านะครับวันที่ 9 หรือถ้าหากว่า ได้รับป้ายขนส่งเร็วขึ้นเราก็จะเปิดเร็วขึ้นนะครับตะกี้ ท่านผู้ว่าแจ้งไว้ว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้วิ่งสตาร์ทวันที่ 5 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันฉัตรมงคลก็ถือว่าเป็นวันที่ ฤกษ์ดีนะครับ ก็ยังไงก็ฝากรถบัสเส้นนี้ไว้ในใจของพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่จะมาเนี่ยต่อไป เดือนพฤษภาคมสามารถขึ้นรถได้ครับจุดจอดต่างๆจะมีกระจายอยู่ทั่วนะครับมีประมาณ16จุดจอดนะครับเดี๋ยวก็จะมีการPR ออกไปนะครับแล้วก็จะมี QR code ให้ท่านดูว่าท่านไปไหนได้มั่งแล้วก็รถเส้นนี้เนี่ย เราใช้ชื่อว่า Golden Dragon Line นะครับก็คือรถสายมังกรนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพลอยทะเลรัศมีแสงจันทร์นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นฝันที่เป็นจริงของจังหวัดภูเก็ตที่เราได้มี EV bus นะคะ ทั้งหมดก็จะวิ่งรอบโอทาวแล้วก็เลยไปถึงฝั่งบขสออกไปทางฝั่งบูอิเลเฟนค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น route ที่สำคัญนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็น route ที่สำคัญสำหรับคนท้องถิ่นเอง ซึ่งปัจจัยสำคัญของ EV bus นะคะเพื่อมาครอบคลุมคมนาคมของภูเก็ตนะคะในโอทาวให้ทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวสถานที่เช็คอินร้านอาหารต่างๆนะคะ เมื่อกี้ลงมาจากรถบัสแล้วก็ได้ไปวนมาทั่วเมือง ซึ่งก็มี 16 stop ด้วยกันนะคะ ก็จะหยุดในสถานที่ที่สำคัญทั้งนั้นเลย แล้วก็ สิ่งที่เห็นเลยว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนภูเก็ตนะคะเพราะว่ารถบัสนี้เราไม่ได้ทำให้กับนักท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว แต่ก็อยากให้คนภูเก็ตได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะบริเวณหน้าเส้งโหก็เป็นจุดรวมพลของ นักเรียนเช่นกันนะคะทีนี้ก็จะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับรถบัสจะได้มี ผลดีสำหรับชาวภูเก็ตจริงๆให้กับนักเรียนคนบ้านเรานะคะได้ใช้เพื่อลดภาระของพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็ได้กระจายสถานที่ท่องเที่ยวนะคะซึ่งไปทางโซนโรบินสันฝั่งนั้นก็ช่วงนี้ก็จะเริ่ม down แต่ถ้าหากคมนาคมไปถึงนะคะต่อไปว่าจะเป็นร้านอาหารร้านเสริมสวยต่างๆก็จะ pop up ขึ้นมาเยอะค่ะส่วนตัวซีเองก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะรถบัสทั้งหมดที่จะวิ่งนะคะมี3คันแต่ละ stop ก็จะรอประมาณแค่15นาทีเองค่ะด้านในมีที่ชาร์จแบตนะคะแล้วก็แอร์ปรับอากาศแล้วก็มีที่นั่งสำหรับคนพิการด้วยก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตนะคะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆซึ่งสำคัญนะคะจะลดการใช้รถน้ำมันไปเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง air pollution ต่างๆก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับภูเก็ตค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายดอน ลิ่มนันทพิสิทธิ์ครับ เป็นประธานชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ ก็ เมื่อตะกี้นะครับก็ได้ขึ้นโดยสารนะครับรถบัส EV ไฟฟ้านะครับ รอบเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ ตลอดเส้นทางนะครับได้ วิ่งรอบเมืองเก่านะครับ และแต่ละจุดนะครับก็จะมีจุดรับส่งซึ่งไม่ได้ไกลมากนะครับ ซึ่งทำให้ ผมเชื่อว่าการเดินทางที่ว่า ในเมืองเก่านะครับ จะสามารถที่จะเดินทางได้สะดวกนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เขามีที่จอดรถนะครับ ตรงถนนหลวงพ่อ ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถหรือว่า ผู้ที่ต้องการจะเข้ามาในเมืองเก่าเนี่ยสามารถนำรถ ของท่านเนี่ยไปจอดที่ถนนหลวงพ่อได้นะครับ แล้วก็ขึ้นรถบัสไฟฟ้านะครับ ลงตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็จะแวะตรงไหนก็ได้จะลงตรงไหนก็ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ค่าโดยสารฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เป็นรถปรับอากาศอย่างดีนะครับ แล้วก็มีบริการชาร์จ Wi-Fi มี บริการต่างๆนะครับ สะดวกสบายนะครับ ตลอดจนผู้สูงอายุหรือผู้พิการก็สามารถที่จะใช้รถนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันจะช่วยทำให้การ เข้ามาในเมืองเก่าเนี่ยท่านก็จะมีความสนุกเพลิดเพลินนะครับ ในการที่จะมาท่องเที่ยวหรือการเข้ามาในเมืองเก่านะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อว่า จะทำให้ท่านเนี่ยอยู่ในเมืองเก่านะอย่างมีความสุข แล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมถึงคนที่อาศัยอยู่ในย่านเมืองเก่าด้วยนะครับ ผมคิดว่าต่อไปท่านจะไปเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขับรถไปเองหรือให้ใครไปส่งแล้วนะท่านก็สามารถจะขึ้นรถ บัสไฟฟ้านะฮะเส้นทางสายนี้ได้ก็ทำให้ท่านจะไปตลาดสดหรือจะไปธนาคารหรือไปที่ไหนก็ตาม ก็จะง่ายและก็สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้นะและสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมก็อยากจะทิ้งท้ายว่าก็ เนื่องจากรถบัสคันนี้ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ มันก็ตอบโจทย์เรื่องเราก็จะลดมลพิษในย่านเมืองเก่าด้วยนะครับ อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ นะผู้ที่ได้ฟังทุกท่านนะฮะอยากให้ท่านมาใช้บริการนะครับ รถบัสไฟฟ้าวิ่งรอบเมืองนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับดีเจแมนธนรัตน์กิตยาการครับจาก 88 Night Peak ครับในฐานะที่ อยู่ที่ภูเก็ตจังหวัดท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเนี่ยเราต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยคนมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาหนึ่งที่ตามเข้ามาก็คือความติดขัดของการจราจรภายในตัวเมือง ซึ่งเมืองภูเก็ตสวยมากเป็นเมืองเก่านะครับ การลดการจราจรติดขัดจะเกิดผลอย่างแน่นอนถ้านั่งรถ Smart Bus EV คันนี้ นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้มาชัดเจนคือเรื่องของการช่วยโลกใบนี้ครับ เพราะว่าค่า PM 2.5 ค่าฝุ่นต่างๆ ค่าอากาศ ค่าคาร์บอนมอนอกไซด์ต่างๆ เนี่ย ก็จะลดลง ตอบรับกับการท่องเที่ยวแบบ Sustainable Tourism การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ